The Face Thailand สัปดาห์ที่แล้วกับแคมเปญ Sexy Pose ทีมลูกเกดก็ประกาศสักดาให้เห็นแล้วว่าทีมลูกเกดไม่ได้มาเล่น ๆ จริง ๆ กับชัยชนะ สอง ครั้งติดครับ
ทีมที่ชนะวันนี้นะครับ ทีมลูกเกดครับ
mentor ลูกเกดตัดสินเอาจูนทีมคริสออก กับเหตุผลที่ทำเอา mentor คริสปรี๊ดจนเก็บอาการไม่อยู่เลยครับ
จูนคะ พี่เสียใจด้วยนะคะ น้องไม่ใช่ The Face ค่ะ
พี่เกดคิดว่าเด็กอายุ สิบสาม กับ ยี่สิบหก ที่พี่เกดเนี่ยเลือกวันนี้ เพราะพี่เกดจะให้โอกาสเด็กอายุ สิบสาม เป็น The Face
โอเค ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง compare age ก็ได้ ดูหน้า นี่เป็นนางเอกได้ไหม พี่ว่าเป็นได้ จูนเป็นนางเอกได้ไหมบี หน้าเข้มแบบนั้น
No comment ค่ะ
ถ้า you อยากจะให้เด็ก you outstanding shine อยากมีโอกาส you have to win a campaign แค่นั้นเอง ไปค่ะ
ส่วน mentor คริสจะสามารถนำทีมไปสัมผัสกับคำว่าชัยชนะได้สักครั้งหรือไม่ ต้องติดตามต่อครับ
ยืนอยู่สองคนแล้วมีหมา สิบห้าตัว แต่เนี่ยเขาเป็นคนเหมือนกันนะเขายืนอยู่สองคนเขามีอีกเก้าคนรอลุมเขาอยู่
ถ้าไม่ไหวก็ออกเลยก็ได้นะจ๊ะ
พี่คิดว่าตอนเนี้ยเขากลัวเราสุดๆแล้วอะขนาดเรายังไม่เคยชนะ เจสซี่ร้องไห้บ้างก็ได้ลูก ร้องเลยไม่เป็นไร
ทั้งทีมเราก็พยายามดีที่สุดอะอืมก็อาจจะตกอยู่ที่เราด้วย
น้องคะ ถ้าจะร้องไห้อะควรจะทำให้มันเนียนหน่อย ควรจะไปปรึกษา mentor ตัวเองไหม เพราะว่า mentor ของน้องเนี่ย เจ้าบทบาท วันนี้น้องดู fake มากเลย
การที่มาพูดว่าเจสซี่ร้องไห้ไม่เนียนนี่เหมือนร้ายนะ คนที่ร้ายไม่ใช่เจสซี่นะเจสซี่น้ำตาไหลเนี่ย ใครดูก็รู้ว่าน้ำตาจริงนะ ไม่ใช่น้ำตา fake
acting กับผ่าน แต่ยังไม่เนียนนะน้อง
เขาคิดว่าการที่ตัดทีมเราออกเรามันจะตัดคู่แข่งเขาออกไป แต่เขาคิดผิด เพราะตอนนี้คนที่อยู่สองคนได้อะอย่างที่พี่คริสบอกสามารถเป็น The Face ได้
ทีมลูกเกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีมคริสสองค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณครับ
น้องทุกคนนะคะจะต้องเดิน present นะคะ Dream Satin Skin Two Way Cake Powder
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ
ฉันไม่เห็นอุปสรรคของฉันเลย Make it happen แต่หนูลืมเพราะไอ้สีอะแหละ ที่จริงทำได้ดีกว่านี้อะ
นิ่งมากอ่ะ
น้องกวางค่ะ
ถึงแม้แบบแคมเปญเราจะไม่เคยชนะ แต่ว่ามาสเตอร์คลาสเราชนะสี่ครั้งรวดแล้วนะพี่
ทีมเขาก็ได้แค่มาสเตอร์คลาสอะค่ะ ก็เก่งอยู่แค่นั้น
ยกตำแหน่งเจ้าแม่มาสเตอร์คลาสให้กวางเลยค่ะ เอาไปเลย
นี่แหละพี่ make it happen ก็ทำได้ไหมล่ะ
Master Class มาสอนให้เด็กโหนเหรอ มาโชว์โหนแล้วก็ให้เด็กเดินแบบ แล้วเจนนี่สอนเดินแบบไหมก็ไม่ได้สอน
เพื่ออะไรอ่ะ มันเกี่ยวกันตรงไหน
The Wedding Day วันนี้ มันเป็นอะไรที่ fail ที่สุดในแคมเปญที่หนูทำมาเลย
หนูผู้หญิงเขาไม่เดินเสียงดังอย่างนี้ลูก
พี่ตือลองใส่รองเท้าสี่นิ้วสิคะ ใส่ชุดราตรีที่ยาวมาก แล้วก็ลองเดินลงมาสิคะ จะดังไหมคะ พี่ตือมาดูละครเวที หรือมาดู fashion โชว์คะ